ก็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 มีใครอยู่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคหนุ่ม
แม่
ยายมาขายของค่ะ
แม่
หายแล้ว ดูหน่อยถึงอะไรอะลูก
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งกระเป๋า
โอ้ยไม่เอาอ่ะกับกระเป๋ามันจะมีอันเล็ก
อ้า วรถน้องให้
ๆฮะ รถไปไหน ส้มผมข่อยรถพี่น้องเอ้ย
นี่นี่นี่
เล่นอยู่หันได้มั้ย
นี่นี่
อ้าวคอหัวรถไปไหน หัวรถไปไหนลูก
เองนี่ของพ่ออยู่นี่เอง
ยังค่ะกำลังจะเอานอนนี่แหละค่ะ
แม่จ้า
นอนค่ะเพิ่งเอาขึ้นมาอาบน้ำอาบน้ำเสร็จ
แม่น้องให้
ไหน
แม่น้องให้
แม่ร้องไห้ทำไม หนูได้ยินเสียงเหรอ หนูได้ยินเสียงแม่เหรอลูก
แม่ร้องไห้
แม่ร้องยังไง
นี่แม่ร้องไห้แล้ว
แม่แอนน่ะเหรอ
แม่กอด พ่อกอดพ่อกอดแม่
โอม โอ้พ่อกอดแม่อย่างนี้เหรอ พวกหนูเห็นเหรอ
พ่อพ่อจะเจ็บให้
โอ้พอจะตีให้โอ้
พ่อจะกอดพ่อพ่อ
โอ้ยพอจะไปตีให้ดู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 เก่งมากเลยหลานข่อยโอ้มันมันยังมันอ๋อ
เอ้า แก
จ๋า
กุญแจอยู่แล้ว
โอ้แจหลุดแล้วอันนี้อะไรอ่ะลูกน้ำน้ำอะไรเนี่ยลูก
กุญแจอยู่ไหน หนึ่ง
หนึ่ง โอ้ โอ้โหเพชร เพชรเล่นอะไรอะลูกโดนหัวไหม โดนไหม
ทำไมถึงอยากกินขนม
โอ้ยเนาะ
ไม่อยากกินขนมหรอก
ดึงออกมาจะว่าตกลงเหมือนสุแนว
ว้าว จะกินแค่แล้ว
<laughs> ตกเหมือนสุแนว <laughs> เบาปากแปะๆตกหมดสุแนวโอ้สวยค่ะ อ้วนเจอจริงจริงเตะจริงจริงเตะจริงจริงเตะจริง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 อ่ะเต้นแบบดีใจหน่อยเต้นดีใจหน่อยดีใจดีใจเต้นยังไง ดีใจเต้นยังไงจริงจริงจริง จริงจริงเฮ้ยระวังระวังระวังโดนตาตัวเองนะ ระวังนะ
เราลองร้องเพลงนะ
ระวังน้องเพชรนะ
หัวใจมา
จ้า
ดิ๊กดิ๊กดิ๊ก
เมื่อยบ่ยายโอ้ยก็เมื่อยล่ะค่ะถ้าคอยเอาคนเดียวนะมันมันจะมันจะง่ายกว่าเอา
พ่อใช้พ่อใช้
เอาหลายคนนะถ้าเอาคนเดียวนะมันจะฟังเรานะ
พ่อแจนพ่อแจนพ่อใช้พ่อใช้พอตรงนี้
จ๋า พลอยใส่พลอย อ๋อพลอยใส่ตรงนี้ลูก
พ่อใช้พอ
ค่ะแล้วเขาจะรู้เรื่องมากกว่า
แต่แต่พ่อใช้ข้างนอก
ถ้ายายยายจะใส่ให้อยู่ลูกถ้าสมมติว่ามีหลายคน เขาจะเอาใจเอาใจแล้วเขาจะเป็นเป็นบอกยากเลย
แกะดูเนี่ยแกะน้ำเพชรหน่อย
แน่แกะ โอ้ยแกะอยู่
ไม่จะแกะเหรอ
เดี๋ยวจะมัดผม
ให้ คุณหน่อย
ใส่ตรงนี้เหรอลูกอ๋อหนูอยากใส่เหรอคะ
อ๋อ น้องให้แล้ว
โอ้ยโดนผมโอ้โอ้ขอผมจ๋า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 
จ๋า จ๋า น้องให้แล้ว
ใส่ ไหนร้องไห้อ๋อ น้องร้องไห้เลยไม่มีใครไปเอาน้อง สิเว้าสิเมื่อยจักหน้อยอยู่ค่ะช่วงนี้เพราะว่าเขากำลังเรียนรู้ข่อยเว้าหยังเขาเว้านำข่อยหมดตอนนี้เขาเว้าบ่ม่วนนี่เขาก็เขาก็จำเออเออเขาก็เว้าเป็นอันใดเขาก็เว้าเป็นคันเขาเว้าบ่ม่วนเขาเว้านำเฮาหมดเดี๋ยวนี้
ไม่ใส่ชุดดีกว่า
คือตอนเนี้ยคือต้องคุยคือต้อง
ไม่ใส่ชุด
จ๋า
ไม่ใส่ชุด
ไม่
ไม่ใส่ชุด
จ๋าค่ะจ้าได้ค่ะได้ค่ะใส่ชุดถ้าสมมุติว่าเขาเขาเขาเนี่ยเขาเขากำลังเรียนรู้ได้หลายช่วงนี้เนี่ยถ้าไปโรงเรียนช่วงนี้ก็เนี่ยแหละสามปีเนี่ยจะโอเคเลยแต่ตอนนี้ตอนนี้ยายก็สิเป็นครูผู้หนึ่งแต่ว่าครูในการเว้าก็สิบ่ได้บ่ได้มันทฤษฎีในการเรียนแต่ว่าเว้าให้เขาฝึกรู้จักคำว่าจ๋าจ๋าแค่นี้แหละผู้เฒ่านี่เอิ้นหาเนาะน้องพลอยน้องพลอยก็บ่ปากแต่ว่าพลอยอืมเพิ่นว่าพ่อเขาบอกว่าถ้าเวลายายเรียก